สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Power บี ไอ เบื้องต้น วันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับตัว ผมจะใช้ตัวตัวไฟล์ Excel เป็นหัวข้อเรื่อง อ่าโควิดแล้วกันนะครับ ก็คือจะมีอะไรบ้างในตัว บี ไอ ที่ผมจะสอน ก็คือจะสอนว่าตัว map ตัวนี้ทำยังไงแสดงว่า ตัว map ที่แสดงว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัดไหนเท่าไหร่แยกเพศหญิงเพศชาย เป็นจำนวนคนสถิติแต่ละเดือนแต่ละวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีช่วงวัยอายุนะครับ แน่นอนเลยสิ่งที่เราต้องมีก็คือตัวไฟล์ของโควิด เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้ในวันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Power บี ไอ ก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โปรแกรมเด้งขึ้นมาแล้ว แล้วทีนี้เราไม่ต้องซื้อครับ เราใช้ฟรี เราก็สามารถทำหน้าต่างแบบเมื่อกี้ขึ้นมาได้ ก็ปิดไป เดี๋ยวผมขอย่อก่อนนะ ทีนี้เราก็อัปโหลดไฟล์ Excel เข้าไป ก็กดที่ Excel นะครับ Excel ตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นไฟล์โควิด แล้วกด Open แล้วรอสักพัก อ่า เราก็เลือกชีต เพราะว่าในตัวไฟล์มีชีตเพียงแค่ชีตเดียวนะครับ ก็กดอัปโหลดหรือว่าโหลดเข้าไป อ่ะ พอดาวน์โหลด พออัปโหลดเข้ามาได้แล้ว ในตัว ตัว Data ตัวนี้ ก็จะมีบอกว่าในนี้มีข้อมูลอะไรบ้าง ก็จะมีช่วงเวลา หมายเลข ช่วงอายุ เพศ จังหวัดประเทศอะไรก็ว่าไป ทีนี้สิ่งแรกที่ผมจะพาทำก็คือ ตัว แมปนะครับ หรือว่าตัวที่แสดงประเทศ ก็คือก็ให้เราเลือกเป็นตัวแมปขึ้นมา นี่นะครับ รูปโลกนะครับ แมปกด อ่า แล้วเราเลือกเป็นจังหวัด จังหวัดเราดู เราจะรู้ได้ไงว่าหัวข้อไหนคืออะไร เรากลับมาดูที่นี่ จังหวัดนี่ กรุงเทพ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็กดเปลี่ยน แล้วเลือกเป็นจังหวัด ลากมาใส่ใน location นะครับ หลังจากนั้น อ่า มันจะขึ้นมาละ มันจะมีบอกแล้วว่าจังหวัดนี้มีผู้ติดเชื้อที่ขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าจำนวนเท่าไหร่ ก็ให้เราลากตัว gender gender คืออะไร gender คือแยกเพศครับ ชายหญิง มันจะสามารถนับจำนวนได้ แล้วก็ลาก gender ที่เป็นภาษาไทยไปก็ได้ หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ครับ เอามาใส่ไว้ในไซส์ อ่ะ ปล่อย พอใส่ในไซส์เสร็จปุ๊บ ตัว tooltip เนี่ย เราก็ใส่เหมือนกัน ใส่เป็นตัวจังหวัดก็ลากมา อ่ะทีนี้เราก็ได้ตัวแผนที่มาแล้ว เปิดกว้างกัน อย่างนี้นะครับ ตัวแผนที่ที่ระบุว่าจังหวัดนี้มีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่ แล้วเขตไหนที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงอะไรก็ว่าไป ทีนี้เราจะมาทำในเรื่องของแยกกราฟนี้นะครับ กราฟโดนัทนี้แยกเพศหญิงเพศชายและคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เราเลือกเป็น donut graph นะเลือก donut chart เราย่อก่อนใหญ่ไปอ่ะทีนี้ให้เราใช้เป็น gender gender ที่เป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ แล้วตัว value ค่ามันไม่ขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เป็น value เราก็เลือกเป็น gender ลากมาใส่เหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้เราก็ได้มาแล้ว สีเนี่ยมันอาจจะยังไม่เหมือน คือเราสามารถแก้สีได้ แก้ตรงไหนเราก็เลือกกราฟมา แล้วก็กดมาที่แปรงทาสี แล้วก็เลื่อนหาตัว data color แล้วก็ติ๊กลงมานะครับ แล้วทีนี้เพศชายเราอาจจะใช้เป็นสีฟ้า เราเปลี่ยนเป็นแค่เพศหญิงแล้วกัน เอาใช้เป็นสีชมพูจะได้ดูง่ายอ่ะพอเราได้ตัวนี้มาปุ๊บ เราทำอะไรต่อดี อ่ะเราทำเป็นตัวเลขนี่แล้วกันนะครับ จะอ่าบ่งบอกจำนวนของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ทำยังไง ให้เราติ๊กเลือกตัวนี้ครับ ตัวเลข ปั๊บ ใหญ่จัง อ่ะ ให้เราใส่เป็น gender พอใส่เป็น gender เราก็เปิดฟิลเตอร์ บางคนอาจจะปิดอยู่แบบนี้ก็ให้เปิดขึ้นมา แล้วก็ลากตัว gender มาใส่ตรง add data นะครับ แล้วทีนี้ก็ให้เราติ๊กเลือกเป็นเพศชาย เพราะว่าเราจะทำของเพศชายก่อน พอเราติ๊กเลือกเป็นเพศชาย ตัวเลขมันไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เปลี่ยนให้เป็นตัวเลข อ่า ขึ้นมาละเพศชาย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือเพศชายในเมื่อคำมันเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถแก้คำได้ก็คือ rename เขียนว่าเพศชายแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่าย เพศชาย วงเล็บคน โอเค ได้แล้ว อ่ะ ในเมื่อมีเพศชายก็ต้องมีเพศหญิง ก็ทำเหมือนกันครับ ก็เลือกมา แล้วทีนี้เราก็ติ๊กเลือกมาเป็น gender หลังจากนั้นเราก็ลาก gender มาใส่ใน add data ของ filter แล้วก็ติ๊กเป็นผู้หญิง แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนให้เป็นตัวเลข อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นเพศหญิง เพศหญิง วงเล็บคน โอเค ได้มาแล้วทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ ก็สมมติเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน ทีนี้เราจะมาทำตัวอะไรต่อ ก็คือตัวผมจะพาไปทำตัวของกราฟช่วงวัยอายุก่อนแล้วกันนะครับ ตัวกราฟแท่งตัวนี้จะแสดงว่ามีวัยเด็กเท่าไหร่ วัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ วัยชราเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นกราฟแท่งเนาะ ก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน กราฟที่แยกไม่ต้องทับกับใคร แล้วตัวกราฟเราใช้อะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องทำก็คือตัวนี้จะเป็นช่วงอายุใช่ไหมครับ แล้วที่ต้องทำก็คือมันแยกอายุมามันไม่ชัดเจน ก็ให้เราไปทำ new group ใหม่ ก็คลิกตรงสามจุดแล้วกด new group อ่ะพอได้ new group ปุ๊บเราก็เปลี่ยน group type เนี่ยให้มันเป็น list ซะ พอเป็น list เราก็เลือกตั้งแต่จะจำกัดไว้สักประมาณ ศูนย์ถึงสิบแปด ก็กด shift นะครับ แล้วกดเลือก สิบแปด มันจะเป็นการครอบทั้งหมดเนาะ ก็กดกรุ๊ปแล้วตั้งชื่อว่า อ่า วัยเด็ก อ่า พอได้วัยเด็กเราก็ต้องมาเลือกเป็นแยกเป็นวัยทำงาน วัยทำงานก็จะมีตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี ถึงสักประมาณไหนดี เดี๋ยวนะ เอาเป็นสัก สามสิบห้า แล้วกันนะครับ ก็เลือกเป็น สิบเก้า แล้วชิป แล้วก็คลิก สามสิบห้า แล้วกดกรุ๊ปขึ้นมาเป็น สอง วัยทำงาน อ่า พอได้วัยทำงานปุ๊บ เราก็จะมาดูว่าวัยผู้ใหญ่เนี่ย ตั้งแต่ สามสิบหก ถึงเท่าไหร่ดี โดยเฉลี่ยหลักๆแล้วเขาเอาสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ ผมก็จะขอใช้สัก หกสิบ แล้วกัน ก็กดกรุ๊ปแล้วก็ สาม วัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่ เดี๋ยวนะ เหมือนเหมือนจะพิมพ์ผิด ตรงวัยเด็ก แต่เดี๋ยวค่อยแก้ วัยผู้ใหญ่ โอเค แก้ก่อน ก็ดับเบิลคลิก ถ้าหากเราพิมพ์ผิดเราก็ดับเบิลคลิกตรงชื่อแล้วก็เปลี่ยนได้ ทีนี้ก็จะเหลือวัยชราก็เอาตั้งแต่ หกสิบเอ็ด จนถึงสุดเลย ก็กดกรุ๊ป กดสี่ วัยชรา โอเค ก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อก็แล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆหน่อย จำง่ายไม่ซ้ำ ก็กดโอเคไป อ่า เมื่อมันโหลดเสร็จ ใหญ่จัง ย่อก่อน ก็ให้เรากดเลือก ก็ติ๊กเลือกตัวช่วงวัยอายุนะครับ แต่ว่าเราต้องมาดูว่าใส่ตรงไหนบ้าง ก็คือช่วงวัยอายุก็ให้ใส่เลือกกราฟก่อน ช่วงวัยอายุก็ให้เราใส่เป็นตัวแรก อ่า จะขึ้นมาแล้ว หัวข้อเป็นวัยอายุ ช่วงอายุเนาะ ทีนี้เราก็ใส่เป็น เราจะแยกเพศด้วย ก็คือใส่เป็น gender ไป ตรงนี้ก็ต้องใส่เป็น value เราก็ใส่เป็น gender เหมือนกัน อ่ะ ก็จะมีมาแล้ว เพศหญิง เพศชาย ช่วงวัย แต่ว่าเนี่ย คุณจะเห็นว่าตัวเลขที่เราแยกกลุ่มไว้ มันจะเรียงไม่ชัด เพราะฉะนั้นให้เรามากดที่สามจุดนะครับ แล้วก็ซอส ช่วงวัยอายุ อ่า ตรงนี้อาจจะยังไม่ชัด เราก็ต้องเลือกจนกว่ามันจะได้ อ่ะ เมื่อกี้ผมติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วเลือกเป็น sort by ตัวนี้ ก็จะเรียงให้ละช่วงวัยอายุ อย่างถ้าเราติ๊กตรงนี้ เพศหญิง เพศหญิงในวัยทำงาน ทั้งหมดคิดเป็น เจ็ดร้อยหก เจ็ดร้อยหก คนนะครับ เปลี่ยนสีก่อนจะได้ดูง่าย ก็มาที่แปรงทาสี Data Color เพศหญิงเป็นสีชมพูเหมือนเดิม โอเค จะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่ะ ในเมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้ว ถ้าเราไม่อยากดูแบบกราฟล่ะ เราอยากดูแบบตารางแบบ Excel ได้ไหม หรือว่าดูแบบตัวนี้ก็คือ ให้เราติ๊กเลือกมาเป็นตัวตาราง แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ทำเหมือนเดิมยังไง ก็คือติ๊กช่วงวัยอายุก็ลากมา โอเค พอได้วัยอายุมาแล้ว ก็ให้เราได้ gender มาใส่ตรงคอลัมน์ มันจะได้มีคอลัมน์ของชายหญิง แล้วก็ใส่ค่าตรง value เนี่ย ให้มันเป็นเพศหญิงเพศชาย เราเลือกให้เป็นตัวเลข อย่าลืมนะครับว่าต้องเลือกให้เป็นตัวเลข ตัวเลขถึงจะโชว์ พอเราได้ตัวนี้มาแล้วเราย่อก่อน อ่ะ ย้ายไปจัดเรียงให้มันดูง่ายๆหน่อย ทีนี้พอเราได้ตัวนี้มาแล้ว ช่วงอายุแบบตาราง Excel แล้วก็ช่วงวัยอายุที่เป็นแบบกราฟ ตัวแผนภูมิประเทศมีแล้ว แยกเพศชายเพศหญิง ทีนี้เรามาทำสถิติกัน สถิติที่บ่งบอกว่าตัวเพศชายเพศหญิงในช่วงเวลานั้นๆน่ะ มีจำนวนติดมากน้อยเท่าไหร่ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนเราทำ confirm date ก่อนดีกว่า confirm date ก็คือช่วงวันที่นะครับ เอาไว้ซอสเวลาเราต้องการหาเฉพาะระบุเจาะจงว่าวันที่นั้นวันที่นี้มีคนติดเท่าไหร่ ก็ให้เราเลือกเป็นตัวนี้ อ่ะ พอเราได้มาแล้วก็ติ๊กนี่เลย confirm date ได้แล้ว แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะไม่เหมือนในภาพที่ผมเอามาใช้โชว์ เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องมาเลือกก่อน เลือกเป็นแบบไหน เราใช้เป็นแบบ ถ้าเป็น dropdown จะเป็นยังไง อ่ะ จะเป็นแบบนี้ ก็เลือกวันที่ทั้งหมดที่มีอยู่ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น เป็นตัวนี้ อ่ะ มันก็จะเหมือนกันในภาพละที่มี จริงๆเราจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันทั้งหมด อ่ะ พอเราได้ตัว confirm date มาแล้วเนี่ย ก็มาทำตัวสถิติกัน สถิติทำยังไง อ่า เดี๋ยวนะ ผมขอเรียงก่อน สักประมาณนี้ โอเค อ่า ลากไม่ได้ <laughs> อ่ะ ได้ละ สถิติทำยังไง สถิติก็คือให้คุณเลือก เป็นเจ้าตัวนี้กราฟตัวนี้กราฟเส้น อ่ะ แล้วเราใส่อะไรบ้างเราเลือกเป็น confirm date มาใส่ตัวนี้ก่อนอ่าเพื่อแยกวันที่และเวลา หลังจากนั้นให้เราเลือกเป็น gender ก็คือแยกเพศเหมือนเดิมเอามาใส่ตรงนี้ ก็จะมีบอกแล้วเพศหญิงเพศชาย ทีนี้ให้เราตรง value ก็เหมือนกันครับให้เอาตัว gender มาใส่ เส้นขึ้นมาแล้ว ทีนี้ให้เราเปลี่ยน อ่ะหลังจากที่เราได้มาแบบนี้แล้วก็คือ มันไม่เป็นเส้นแบบที่ในภาพใช่ไหมก็ให้เราเลือกเป็นตัวนี้ครับ เลือกกราฟทั้งหมดให้มาโชว์รวมกันอ่ะยังไม่ใช่แบบนี้ยังดูยากอยู่ อ่ะแบบนี้น่าจะดูสนุกกว่าเนาะก็ขยายมาให้มันเต็ม แล้วก็สีไม่เหมือนใช่ไหมเราก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิมก็มาที่แปรงกดเลือกเป็น Data Color เพศหญิงเปลี่ยนเป็นสีชมพู อ่ะทีนี้ ได้แล้วครับหน้าแดชบอร์ดที่เราทำ ทั้งหมดที่เราต้องการจะโชว์ อ่าจริงๆ ตัวนี้อยากเปลี่ยนสีไหมลองเปลี่ยนดูแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับตัว Power บี ไอ ที่ผมสอนใช้ก็คือขั้นเบื้องต้นเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปประยุกต์ดัดแปลงใช้แบบไหนตามที่ตัวเองถนัด ตัวส่วนตัวโปรแกรม Power บี ไอ ก็คือสามารถหาดาวน์โหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตเลย มันเราใช้ตัวเวอร์ชันฟรีครับเราเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อตัวซอฟต์แวร์เนาะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ